สวัสดีครับ ช่อง เล่าเรื่อง พุทธคุณพระพลิกชีวิตนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาต มา แบ่งปันพูดคุยกันนะครับ พอดีผมมีวาสนา ได้บูชา พระเนื้อผงที่เป็นสุดยอดของหลวงพ่อนะครับ ที่ว่า แหวกม่านพลิกชีวิต นะครับแหวกม่านพลิกชีวิต หลังรูปเก่งดี ปกโพ ร่มเย็นไม่มีใครรังเกียจนะครับ และอันนี้เป็นรูปถ่ายรุ่นแรก ของหลวงพ่อนะครับผมก็อธิษฐานจากรูปถ่ายรุ่นแรก ที่ ย้อนยุค ผมไปทำกฐินมาได้มาบานใหญ่ ผมอธิษฐานจากรูปอันนั้นนะฮะบานใหญ่อยู่ที่ทำงานผมนะฮะ ว่าผมอยากได้พระหลวงพ่อเหลือเกินขอเมตตา ผมก็จังหวะดีนะครับ ได้ พระแหวกม่าน มาพร้อมเหรียญรุ่นแรกเลยครับ แหวกม่าน มารวิชัยเศียรเล็ก อันนี้จะหายากมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น แหวกม่านอกใหญ่เนี่ยจะนิยมสุดแต่ถ้าเป็นมารวิชัยข้างเม็ดแบบนี้แล้วเศียรเล็กอ่ะจะหายากสุดครับ ก็มีเรื่องราวดีๆที่ทำให้ผมอ่ะ ประทับใจแล้วก็อยากได้ผมไปอ่านหนังสือของอาจารย์เท่าสุพรรณนะครับ เขาพูดถึง นายอำเภอท่านหนึ่งที่ว่าท่านนับถือหลวงพ่อกวยมากถ้ามีงานบุญน่ะอยากจะให้บอกท่านจะร่วมบุญด้วยคราวนี้อาจารย์เท่าก็ไปบอก บุญกับท่าน แล้ว การเดินทางเนี่ยมันไกลมันต้องค้างคืน วันนั้นอาจารย์เท่าไปก็เช้ามาก็เห็นว่าเอ้าทำไมรองเท้าโดนขัดเรียบร้อยเสื้อผ้า มีคนดูแลซักให้เรียบร้อยก็ ไป พูดคุยกับ เด็กสาวที่อยู่ในบ้านเขาบอกว่าเขามาช่วยงาน ปู่อะไม่สบาย คือคุณปู่ที่เขาเรียกอะก็คือท่านนายอำเภอนะครับ เขานับถือเหมือนปู่เพราะว่า เมตตาครอบครัวเขามาตลอดพ่อก็เลยส่งมาให้ช่วยดูแลคุณปู่ซึ่งอายุมากแล้วก็คือท่านนายอำเภอเนี่ยแล้วช่วงเนี้ย ท่านมีหลานด้วย หลานท่านเป็น นายร้อย จะแต่งงานอยู่แล้ว กับ มีคนรักที่จะแต่งงานกัน คราวนี้ ท่านเท่าอาจารย์เท่าสุพรรณก็เลยเอาพระแหวกม่านให้กับ ผู้หญิงคนนี้นะฮะแล้วก็บอกบูชาดีๆนะแหวกม่านนี่พลิกชีวิตนะเหมือนกับ คนที่อยู่หลังโรงงิ้วอ่ะ เวลาอยู่หลังโรงงิ้วเนี่ยตัวจริงเนี่ยอาจจะเป็น ลูกน้องเขา แต่พอออกมา กลายเป็นเจ้านายเป็นใหญ่เป็นโต คือพุทธคุณจาก แหวกอุปสรรค จากที่มืดสู่ที่สว่างจนติดอันดับว่าแหวกม่านพลิกชีวิต หลังรูปเก่งดีปกโพ ล่มเย็นร่ำรวยไม่มีใครรังเกียจ อันนี้องค์นี้ผมได้มาเป็นมารวิชัยข้างเม็ดเสียนเล็กนะครับ ก็เดิมๆครับแล้วก็ อยากจะบอกกับว่า พี่น้องเราถ้า ใครไม่มีพระของหลวงพ่อกวยเอารูปถ่ายนี่แหละฮะรูปถ่ายใหม่ๆเนี่ยขอพรท่านได้ขอท่านได้เลยทุกครั้ง ที่เราตั้งใจน้อมใจอ่ะท่านบอกภาพถ่ายทุกครั้งจะถ่ายกี่ครั้งอ่ะ ท่านก็ ให้ศักดิ์สิทธิ์เสมอเพราะว่าท่านอธิษฐาน ตัวไว้ นะครับก็บอกกับท่านได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ใช้คาถาจินดามณีเดี๋ยวผมย้อนกลับไปเรื่องของ ท่านนายอำเภอก่อนหลังจากนั้นไม่ นานนะฮะหลายปีอาจารย์เท่าก็มีโอกาสได้กลับไปที่บ้านท่านนายอำเภออีกเพื่อไปบอกกล่าว งานบุญคราวนี้เจอผู้หญิงคนนั้นนะฮะแต่คราวนี้แต่งตัวอุ้ยมีเครื่องประดับเยอะแยะละคราวนี้ก็เลยสงสัยคือปกติ ก็หน้าตาก็ดีอยู่แล้วคราวนี้มีแต่งตัวก็ยิ่งสวยขึ้นไปก็เลยไปถามก็เลยกลายเป็นว่าเขาไหว้อาจารย์เท่าแล้วไหว้อาจารย์เท่าอีกบอกว่าตั้งแต่ได้พระมานะหนูเนี่ยก็ ชีวิตอะก็รู้สึกว่าดีราบรื่นแล้วสุดท้ายเนี่ยอยู่ๆ หลานท่านนายอำเภอเนี่ย ก็ไม่แต่งงานยกเลิกการแต่งงานแล้วสุดท้ายสุดก็มาแต่งงานกับ ท่านผู้หญิงท่านนี้ฮะแล้วตกลง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแฟนของ หลาน ท่านนายอำเภอแล้วตอนนี้หลานท่านนายอำเภอก็ได้เลื่อนยศไปเป็นนายพันทุกอย่างดีหมดเลยครับ ก็พอดีผมเพิ่งทำคลิปใหม่พูดอาจจะนอกเรื่องไปบ้างต้องขออภัยนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆกับ พุทธคุณของพระแหวกม่านนะครับ แล้ว พี่สาวผมเนี่ยเขาก็ นับถือหลวงพ่อกวยก็ไม่ได้เช่าพระหรืออะไรเนี่ยเขาก็สวดมนต์จินดามณี มนต์จินดามณีนะครับไปหาเสิร์ชดูได้นะครับ ก็พยายามท่องแล้วพอเกินพี่สาวผมเนี่ยท่องแล้วเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเขาก็เอ๊ะหลวงพ่อกวยศักดิ์สิทธิ์เขาก็ท่องคาถาจินดามณีแล้ว มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าอาจจะเป็น เหตุของเขาที่เขาสั่งสมมาดีเขาได้เงิน ตามที่เขาต้องการแต่เขาก็ไม่ได้ขอมากนะฮะเขาบอกหลวงพ่อหนูอยากจะได้สัก 6-7 พันหนูมีความจำเป็นอันนี้อย่างงู้นก็บอกไปปรากฏว่าเขาได้มา 5,000 เขาก็ไม่แน่ใจตอนหลังเขาเดือดร้อนอีกเขาก็บอกหลวงพ่ออีกกลายเป็นว่า2ครั้งเนี่ยก็เหมือนกัน คือเขาอาจจะขาดประมาณ 6-7 พันแต่เขาก็มีจังหวะที่ได้เงินมาแบบ เหนือความคาดหมายฮะ5,000 6,000 ก็ทำให้แบบจากหนักเป็นเบาอ่ะ เขาก็นับถือหลวงพ่อกวยมากก็เอารูปใหม่ๆของหลวงพ่อเนี่ย ไหว้อธิษฐานได้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไว้ ผมจะมาเล่าเรื่องราวดีๆกับ ปกโพ9ใบในคลิปต่อไปนะครับ ติชมกันได้นะครับถ้าพูด ยังไงเพราะว่าอยากจะ ได้ความเห็นแล้วมาปรับปรุงแก้ไขช่องของเรานะครับขอบคุณนะครับเฮงเฮงรวยๆครับบารมีหลวงพ่อคุ้มครองครับสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆครับพี่น้อยครับ